นะเจ้าไก่อุ๊ปอะสี่แป่น ถามว่าไก่อุ๊ปอะสี่แป่นเนี่ยเป็นจะใดนะเจ้า อ่าจะได้บอกที่มาที่ไปของชื่อเปิ้ลนะเจ้า ชื่อนี้เป็นชื่อของไทยใหญ่นะคะ ไก่อุ๊บไก่อุ๊บนี่คือเราจะอบนะเจ้าไก่นี่จะต้องเอาไปอบอะสี่แป่นนี่หมายถึงจะได้ความอร่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ที่หั่นมันรสชาติอย่างมันก็จะกลมกล่อมแล้วก็จะอร่อยเปิ้นฮ้องไก่อุ๊ปอะสี่แป่นเนี่ยนะเจ้ามันจะล้ำแล้วมันจะอร่อยมากๆเลยนะเจ้า ตรงนี้ก็เป็นเป็นภาษาไทยใหญ่นะเจ้าไก่อุ๊ปอะสี่แป่นเนี่ยนะเจ้า แล้วผงเนี่ยเราก็จะเป็นใช้ผงของเราทำเองนะเจ้าในขั้นตอนทำไก่อุ๊ปอะสี่แป่นเราก็จะเอาไก่เนี่ยมาล้างให้สะเด็ดน้ำเครื่องทุกอย่างก็จะคลุกเหมือนแกงฮังเลนั่นแหละไก่อุ๊บเนี่ยเขาจะใส่ตะไคร้ มากกว่าข่าใส่ข่านิดเดียวใส่อยู่นะเจ้าแต่จะใช้ตะไคร้ใส่นักแล้วก็ใส่ขมิ้นเตยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นมีใบมะกรูดนะเจ้าตัวตัวเสริมให้มันออกรสชาติแล้วก็ให้มันกลมกล่อมพอเขาคลุกไปเข้าไปหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะพอหมักแล้วเราก็ใช้พลิกพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาน้ำที่มันล้างไก่มันจะออกเองนะเจ้าแล้วมันก็จะแห้งลงแห้งลงแห้งลงพอสะเด็ดน้ำเราก็ชิมดูรสชาติปรุงรสแล้วก็กลมกล่อมเราก็จะใช้ใบมะกรูดผักชีต้นหอมใส่ลงไปนะเจ้าอันนี้ก็จะเป็นไก่อุ๊ปอะสี่แป่นได้เลยนะเจ้าอันนี้พร้อมทานเลยนะคะไก่อุ๊ปอะสี่แป่นนี่ก็จะลำมากนะเจ้ามันมันไม่ได้เหมือนไก่อุ๊บทั่วไปที่เราอุ๊บเนาะอย่างเปิ้ลอุ๊บทั่วไปนี่ก็จะใส่หลายๆอย่างแต่ของเรานี่จะเป็นเครื่องปรุงเป็นเครื่องสมุนไพรทั้งหมดเลยนะเจ้าอันนี้ก็ถ้าเราปรุงได้ตีให้มันแห้งนะเจ้ามันจะมามีน้ำรสชาติมันก็จะกลมกล่อมอร่อยมากเลยเจ้าอันนี้ก็คือเป็นเมนูไก่อุ๊ปอะสี่แป่นเมืองปายว่าอะสี่แป่นมันเป็นของไทยใหญ่นะเจ้าอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเปิ้ลนะคะเจ้า